สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Oxygen Not Included อีกแล้วเนาะใน อี พี ที่สามแล้ว อี พี นี้แอก็จะพาเพื่อนๆไปทำเอ่อ ห้องบำบัดน้ำเสียให้มันเรียบร้อยเนาะ เพราะจากครั้งที่แล้วเรายังทำไม่เรียบร้อย เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแอก็จะทำการวางเครื่อง Deodorizer ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้น้ำเน่าเราก็มีเยอะมากแล้ว โอ้กำลังฆ่าเชื้อโรคเพียบเลยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบำบัดน้ำเน่านะคะ มาวาง แอก็จะใช้สองเครื่องเนาะ ก็จะวางประมาณนี้ เวลาเครื่องบำบัดน้ำเน่าทำงานเนี่ย คือจะต้องเอาทรายมาใส่เนาะ แล้วก็ พอช่วงที่เขาบำบัดแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นดินเน่า เพราะฉะนั้นบางครั้งอะดูปอาจจะไม่ได้มาเก็บดินเน่า เราก็เลยใช้ Deodorizer เนี่ย ช่วยกำจัดออกซิเจนเน่าไปในตัวเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยทำที่หมักดินเน่า ไว้จัดการดินเน่าเนาะ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน พื้นที่ก็ไม่ค่อยอยากจะมี เดี๋ยวแอขอทำการเดินท่อก่อนนะคะ เพราะว่าแอจะต้องเดินท่อเผื่อที่จะทำท่อหล่อเย็นในฐานด้วยอะ มันก็จะคิดเยอะนิดนึง เดี๋ยวกลับมาตอนเสร็จแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะวางสะพานข้ามท่อตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องรื้อท่อ รื้อท่อตรงนี้ออก อืม เอาเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ มันเข้าห้องน้ำเนาะ ฉี่กับอื้อก็มาแล้ว รื้อก่อนรื้อก่อน ถ้ามารื้อตอนนี้ได้ขี้เต็มฐานแน่เลยอะ โอเค โล่งอก เดี๋ยวค่อยมารื้อ มันไม่ใช่แค่ว่า อาหารเป็นพิษจะเลอะฐานนะคะ แบบนี้คือประตู airlock เราก็มีโอกาสที่จะพังได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีน้ำมาหยดใส่เนาะ โอเค ตอนนี้ได้รื้อแล้ว เราก็จะวางสะพานข้ามท่อนะคะ อ่า ต่อเข้ามานี่เลย โอเค เอาละค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูระบบกันเนาะว่ามันจะทำงานกันยังไงบ้าง เนาะ อ่า มันก็จะมีถังทั้งหมดสี่ใบเนาะในห้องนี้ แต่ว่าถังที่เราเก็บน้ำเน่าก็จะมีแค่สามใบนะคะ ก็คือน้ำจากห้องน้ำก็จะมาลงที่สามใบนี้เลย แล้วคราวนี้เนี่ย น้ำจากถังใบสุดท้ายก็จะไหลมานี่ แล้วก็เข้าเครื่องบำบัดน้ำเน่าเครื่องแรกนะคะ ซึ่งแอก็ทำท่อ ต่อไปที่เครื่องที่สองด้วยเหมือนกัน โดยใช้สะพานข้ามท่อมานี่ แล้วก็เดินท่อตรงขึ้นไปนะคะ ก็มีบำบัดสองเครื่องเนาะ ถ้าเครื่องเดียวเดี๋ยวกลัวบำบัดไม่ทัน อ่ะ เมื่อบำบัดเสร็จแล้ว น้ำก็จะลงมานี่ข้ามมานี่ เช่นเดียวกันค่ะ กับเครื่องด้านซ้าย แล้วก็มารวมกันอยู่ที่นี่ แล้วก็ไหลลงมาที่ถังใบแรกที่ตั้งอยู่กับพื้นเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นถังที่เก็บน้ำใสนะคะ โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยที่แอใช้สะพานข้ามท่อไว้เนี่ยในอนาคตเนี่ยแอจะวางท่อหล่อเย็นแบบนี้นะคะ อ่า บางทีเราต้องคิดเผื่อนะ เดี๋ยวจะไปรื้อในอนาคตมันค่อนข้างวุ่นวายอะค่ะ ก็พยายามวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลย อาจจะดูซับซ้อนนะคะ แต่ก็ลองลองฝึกทำดูเนาะ ลองวางแผนดู เอาละค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อ ถังน้ำไม่สามใบเนี่ย ถ้าเราต่อท่อแบบนี้ น้ำมันก็จะไหลจากถังที่หนึ่งไปสอง แล้วก็ไปสาม แล้วก็ไปบำบัดเนาะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้การฆ่าเชื้อโรคของเราเนี่ย มันไม่ ไม่หมดหรือว่าฆ่าไม่ทันในเวลานั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะเอาระบบอัตโนมัติมาใช้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์จับเวลาเนาะ ก็เลือกที่วางเอาตามสะดวกของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ logic gate สลับ แอดจะวางตรงนี้ ใช้กับเครื่องที่สอง ถัดไปก็จะใช้ เอ่อ delay buffer อ่า delay buffer เราใช้สามอันเลยนะคะ ก็วางไปเลย ก็จะประมาณนี้ แล้วต่อสายสัญญาณเข้าทุกเครื่องเลยค่ะ ผ่านเครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่สองนี่ก็ผ่าน logic gate สลับแล้วเนาะ อ่า เราก็ลากสายสัญญาณเข้ามา แล้วทีนี้เราก็ลากสายสัญญาณเข้าไปที่ประตูไฟฟ้าทั้งสามอันด้วยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรารอดูปมาสร้างให้เรียบร้อยเนาะ แล้วค่อยไปตั้งค่ากัน เอาละค่ะ ตอนนี้ประตูไฟฟ้าเราใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเวลาประตูเปิด มันจะบอกว่าขาดฐานรองรับ ถ้าขาดฐานรองรับ ถังน้ำก็จะไม่ทำงาน ก็คือจะไม่ส่งน้ำไปที่ถังน้ำใบถัดไปนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องเอ่อ เซ็นเซอร์จับเวลา มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เชื้อโรคที่อยู่ในถังเนี่ย มันจะถูกฆ่าตายในห้องนี้ใช้เวลาอยู่ที่หนึ่ง cycle นะคะ เพราะงั้นการตั้งค่าของเราเราก็จะต้องกักน้ำที่มีเชื้อโรคเนี่ยให้ได้ประมาณหนึ่ง cycle หรือมากกว่า เนาะเพื่อ safe safe นะคะว่าฆ่าเชื้อหมดแน่นอนหนึ่ง cycle จะมีหกร้อยวินาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเซตสีเขียวเป็นสามร้อย สีแดงเป็นสามร้อย เขาก็จะปิดครึ่ง cycle เปิดครึ่ง cycle แต่ว่าเราจะเซตให้มันเหลื่อมล้ำนิดหน่อย ก็คือสัญญาณเขียวเนี่ยก็คือเปิดประตู ถ้าประตูเปิดอยู่ น้ำก็จะไม่ไหลไปถังถัดไปนะคะ แต่ถ้าประตูปิดเขาก็จะไหลอัตโนมัติไปเลย แอดก็จะตั้งสัญญาณเขียวเป็นสามร้อยยี่สิบนะคะ แล้วทีนี้ที่เหลือก็ต้องเป็นสองร้อยแปดสิบเนาะ เพื่อให้มันเต็มหกร้อย มันก็จะเปิดนานกว่านิดหน่อย ซึ่งถังตรงกลางเนี่ยมันมี logic gate สลับอยู่แล้ว คือมันจะทำงานตรงข้ามกันเนาะ ส่วนตัวนี้แอดก็จะตั้งค่า delay การเปิดปิดประตูไปที่เจ็ดวินาทีนะคะ นะ แล้วเราก็คัดลอกค่าไปที่ถังอื่น โอเคค่ะ สำหรับการเดินระบบอัตโนมัติในห้องบำบัดน้ำก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว อ๋อ เราลืมต่อท่อ งั้นต่อให้เรียบร้อยเลย เสร็จแล้ว อ่า นี่น้ำเสียเขาก็จะไหลมาถังที่สอง แต่ไม่ไหลมาถังที่สามนะ เพราะประตูมันเปิดอยู่ อ่า โอเคค่ะ แล้วทีนี้ถ้าไอ้เข็มเนี่ยมันหมุนมาถึงตรงเนี้ย เป็นสัญญาณแดงสิ้นสุดเนาะ ก็จะเป็นสัญญาณเขียว ประตูก็จะสลับการทำงาน ถ้าจากเปิดก็จะปิด จากปิดก็จะไปเปิดอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูเนาะ ว่าจะโอเคไหม work ไหม <laughs> อ๋อ เครื่องบำบัดน้ำเน่าเรายังไม่ได้ต่อสายไฟเนาะ ต่อให้เรียบร้อยก่อน อย่าลืมแวะมาดูเครื่องสกัดโลหะนะคะ ถ้าเกิดว่ามันฟ้องว่าท่อตันเราก็ต้องมาระบายน้ำออกเนาะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องความร้อนก็ทำระบบอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าที่แอร์ทำระบบนี้เพราะว่ามันช่วงแรกเราจัดการความร้อนไม่ได้อะ แล้วคิดว่าวิธีนี้มันน่าจะ work ที่สุดแล้วเนาะ นี่มาปล่อยปล่อยน้ำระบายไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าช่วงแรกเราไม่จัดการกับความร้อนในฐานเนี่ย เราจะไม่สามารถปลูกพวกมิลวูดได้นะคะ เราจะขาดอาหาร อันนี้ต้องคอยมาดูเรื่อยๆเนาะ โอเค ดูสิเครื่องบำบัดน้ำเสียของเราทำงานแล้ว นี่ไง น้ำเน่าเข้าเครื่องแล้วก็เป็นน้ำใสออกมา ตรงนี้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะคะ คราวนี้เมื่อเราลองมาคลิกดูถังใบสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเครื่องบำบัดเนี่ย มันก็จะไม่มีเชื้อโรคเหลือแล้วนะ คราวนี้ตอนนี้เรามาดูตรงเวลานะคะ ก็ใกล้จะถึงเวลาพักของดูปแล้ว เมื่อเรามากดดูตารางเวลา ก็จวนจะถึงเวลาพักแล้วนะ อืม เวลาพักคืออะไรก็คือเขาไปใช้ห้องน้ำนั่นเอง แล้วคราวนี้ไปใช้ห้องน้ำเนี่ย เกี่ยวอะไรกันล่ะ ก็น้ำเสียมันจะออกมาเนาะ นี่น้ำเสียมันก็จะออกมา แล้วคราวนี้เราต้องไป เอ่อ ตั้งค่าเรื่อง เรื่องเซ็นเซอร์จับเวลาเนาะ เราก็จะมากดรีเซ็ตใหม่เพื่อที่จะให้น้ำเสียที่ออกมาจากห้องน้ำเนี่ยมาพักที่ถังที่หนึ่ง จะได้มีเวลาการเก็บน้ำเสียไว้ในห้องคลอรีนได้นานขึ้นนะคะโดยเมื่อเราดูแล้วน้ำเสียเขาก็จะออกมาตามนี้เนาะ ก็จะมาพักที่ถังนี้ก่อน อ่า ประมาณนี้ค่ะ สมบูรณ์แบบแล้วแหละอ่า เมื่อเรามาคลิกดูเนาะ ก็จะมีเชื้ออาหารเป็นพิษอยู่ในนี้เยอะเลย เขาก็จะได้ฆ่าเชื้อโรคพอดี อ่า ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อห้องบำบัดน้ำเสร็จแล้ว แอร์ก็จะทำการรื้อท่อจากปั๊มน้ำข้างล่างเนาะออก เดี๋ยวมากั้น เอ่อ บ่อปลาน้อยของเราก่อน เดี๋ยวน้ำไหลมาท่วมเลย เดี๋ยวจะแย่เอา โอเค ตอนนี้ดูก็รื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ด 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 อะไรลงไปข้างล่างแล้วซะงั้น มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอตอนนี้ห้องน้ำเราก็ได้ตัดขาดจากปั๊มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้น้ำจากข้างล่างแล้ว คราวนี้เราจะเอาน้ำใสจากในห้องบำบัดเนี่ยมาต่อเข้าในห้องน้ำของเรานั่นเอง ต่อไปเลย เอ่อ แอร์จะใช้สะพานข้ามท่อตรงบันไดเนาะ โอเค ตอนนี้ท่อน้ำเสร็จแล้ว น้ำใสจากห้องบำบัดก็จะไหลเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราก็จะได้ใช้ระบบน้ำวนจากห้องบำบัดแล้ว เราก็จะทำให้เราประหยัดไฟจากการปั๊มน้ำเนี่ยขึ้นมาใช้ด้วยนะคะ แต่มันก็จะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือเวลาดูปเขาเข้าห้องน้ำเนี่ย เขาจะขับถ่ายออกมาเยอะกว่าน้ำที่ใช้ ก็คือเขาใช้น้ำไปประมาณนึง แต่เขาฉี่ออกมา มันก็จะเพิ่มปริมาณน้ำเสีย ต่อไปน้ำเรามันจะเยอะเกินไปน้ำใส เพราะงั้นในอนาคตเนี่ยเราก็จะต้องหาวิธีจัดการกับน้ำใสที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยแอ้ก็จะใช้ไปทำเครื่องผลิตออกซิเจนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูที่ Printing Pot กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรให้เรารับมาบ้าง อ๋อ มีปลาคูนี่ไง ของดีเลยเนี่ย รับเลยค่ะ พิมพ์ อ่า เมื่อเราพิมพ์มาแล้วเนาะ เขาก็จะดิ้นตะแหนวตะแหนวลงที่บ่อน้ำอันน้อยๆของเราตรงนี้นะคะ แหล่งอาหารชั้นเลิศเลย ปลาคูจะมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไซเคิลนะคะ เขาจะใช้ชีวิตไปประมาณ ยี่สิบ ไซเคิล แล้วเขาก็จะวางไข่ในสถานะสัตว์ป่านะ ความมีความป่าเถื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่เราไม่ได้เลี้ยงอะค่ะ เขาก็จะวางไข่อยู่ที่ตอนอายุ ยี่สิบ ไซเคิล แล้วก็เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ไซเคิล เขาก็จะตาย และเราก็จะได้เนื้อไปทำอาหารนั่นเอง แล้วมันก็จะวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆค่ะ เราไม่ต้องฆ่า ไม่ต้องให้อาหาร ประหยัดทรัพยากรมากๆเลยในการเลี้ยง เราไม่ต้องไปทำที่เลี้ยงให้กินอะไรสาลงสาหร่ายอะไรต่างๆนานา เปลืองมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราได้แหล่งอาหารชั้นเลิศแล้วสำหรับ อี พี นี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำระบบห้องน้ำอะไรมาหลายตอนแล้วเนาะ ตั้งแต่ อี พี แรกเตรียมตัวมาจนมาเสร็จสิ้นที่ อี พี นี้ ส่วน อี พี หน้านั้นแอดจะทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ